ทำไมตองยังไม่คลอดลูกอีกเนี่ยเข้าไปตั้งหลายชั่วโมงแล้วอะ
คุณหมอคะ ตองคลอดลูกแล้วใช่ไหมคะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณได้ลูกสาวค่ะ
ตอง ทำยังไงดีอะคือ แม่พี่เขาไม่ยอมมาดูแลตองตอนอยู่ไฟเลยอะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ตองเข้าใจว่าแม่เขาอยากจะได้หลานชายมากเขาก็เลยไม่ยอมมาดูแลหลานสาวแบบเนี้ยอย่าไปโทษแม่เขาเลยนะคะ เดี๋ยวตอง จะโทรหาแม่ตองให้แม่ตองมาอยู่ดูแลตองช่วงที่ตองอยู่ไฟค่ะ
พี่ขอโทษนะตอง ที่ทำให้เรื่องเป็นแบบนี้
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะแม่ พอดีพรุ่งนี้ฟ้าหยุดงานพอดีอะก็เลยว่าง เดี๋ยวพรุ่งนี้พาหลานไปเยี่ยมนะ
จริงเหรอลูกโอ้ยก็ดีนะสิแม่คิดถึงหลานมากเลยเราไม่ได้เจอกันมาตั้งหนึ่งปีแล้วอย่างเงี้ยเราจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งครอบครัวเลยเนาะ
โอเคค่ะ
อย่างนี้ เราต้องไล่นางตองออกกับแม่มัน ไม่อย่างนั้นน้ำฟ้ามาก็จะไม่มีห้องอยู่ <laughs> อย่างนี้เราต้องจัดการ ตอง แม่มีเรื่องจะคุยกับแกหน่อย บ้านของเราอ่ะก็อยู่ใกล้รถไฟฟ้าแล้วก็มีทั้งโรงเรียนคนพลุ่นพล่านตลอดเวลาเสียงก็ดังตลอดจนดึกจนดื่น แม่ว่าแกเพิ่งคลอดลูกมาแกไปอยู่ที่สงบสงบสบายสบายหรือไม่แกก็กลับไปอยู่บ้านแม่แกก่อนดีไหม
อะไรนะคะแม่แต่ว่าตองเพิ่งจะคลอดได้ไม่นานนะคะแล้วร่างกายก็ยังไม่ค่อยฟื้นตัวเลยอะแล้วหมอก็ย้ำกับตองก่อนออกจากโรงพยาบาลนะคะว่าไม่ให้ตองเดินทางไปไหนไกลๆอะ แม่คะ บ้านตองมันอยู่ไกลมากเลยนะคะเราลูกตองอ่ะก็ยังเล็กอยู่เลยอ่ะถ้าเกิดว่าต้องเดินทางกลับไปตอนเนี้ยตองว่ามันน่าจะลำบากนะคะ
ตองแม่ของแกก็ดูแลแกมานานแล้วนะตอนเนี้ยพ่อของแกก็อยู่คนเดียวแกก็ปล่อยให้แม่แกกลับไปอยู่กับพ่อแกได้แล้วที่แม่แกเขาไม่อยากบอกแกเขาอาจจะเกรงใจแกก็ได้งั้นแกก็กลับไปอยู่กับแม่แกเลยละกัน
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ คือว่าพ่อตองเขาก็สบายดีอะค่ะแล้วทุกวันเนี้ยตองก็ยังวิดีโอคอลไปหาพ่ออยู่ทุกวันเลย แล้วพ่อเขายังบอกอยู่เลยนะคะว่าให้แม่ตองอยู่ดูแลตองที่นี่ไปก่อน
ตองพ่อของแกนานๆทีจะเข้ามาในเมืองนะลูกพ่อแกไม่รู้หรอกว่าอากาศในเมืองอ่ะมันแย่ขนาดไหน อยู่ในเมืองแบบเนี้ยเด็กที่เกิดมาจะมีผลกระทบกับมลพิษได้นะตองก็กลับไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดดีกว่าลูกอากาศก็ดีเงียบสงบอาหารการกินก็มีสุขภาพดี นะตองนะตองกลับไปพร้อมแม่เลยดีไหม
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ ยังไงตองเองก็อยู่แต่บ้านอยู่แล้วค่ะ ตองไม่ค่อยได้ออกไปไหนอยู่แล้ว ตองคงไม่ได้รับมลพิษอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งบ้านเราอยู่ในเมืองมันก็ดีนะคะ เราได้ซื้อของสะดวก ไปไหนมาไหนก็เดินทางสะดวกด้วย ส่วนเรื่องแม่ของตองเนี่ย ก็รอให้ตองฟื้นตัวกว่านี้ แล้วก็ให้ลูกตองโตขึ้นกว่านี้แล้วค่อยกลับไปก็ยังจะทันนะคะ แล้วพอถึงตอนนั้นเนี่ยตองค่อยพาหลานไปหาพ่อก็ได้ค่ะแม่ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ
เออ ฉันพูดขนาดนี้แล้วเนี่ยแกยังไม่เข้าใจอีกเหรอแกต้องกลับไปอยู่บ้านแก
แม่คะ ทำไมแม่ถึงอยากให้ตองกลับไปขนาดนี้ล่ะคะ แม่ก็รู้ไม่ใช่เหรอคะว่าตองกำลังอยู่ไฟอยู่เลยนะคะ
งั้นฉันจะไม่อ้อมค้อมแล้วนะฉันจะพูดตรงๆเลยละกัน ลูกสาวของฉันน่ะน้ำฟ้าจะกลับมาอยู่ที่บ้านฉันชั่วคราวและบ้านเนี้ยมันก็มีไม่กี่ห้องเองถ้าแม่แกยังอยู่ที่เนี่ยห้องมันจะไม่พอ นี่มันเป็นเวลาที่ครอบครัวเขาจะอยู่ด้วยกันถ้าแกอยู่ด้วยมันคงไม่เหมาะหรอกอีกอย่างแกก็ไม่ได้สนิทสนมอะไรกับน้ำฟ้าอยู่กันไปก็จะอึดอัดเปล่าๆน็อตกับน้ำฟ้าก็ไม่ได้เจอกันต้องนานเขาสองคนก็อาจจะมีเรื่องคุยกันเยอะแยะมากมาย เขาไม่มีเวลามาสนใจแกหรอกแกก็รีบกลับไปกับแม่แกได้แล้ว
แม่คะ ถึงแม่จะไม่รักตองก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่อย่างน้อยแม่ช่วยสงสารหลานของแม่ได้ไหมคะ แม่อย่าทำแบบนี้เลยนะคะ
แกอย่ามาพูดถึงเด็กผู้หญิงคนนั้นหน่อยเลยมันไม่ได้สำคัญอะไรกับฉันเลย ตอนเนี้ยน้ำฟ้าลูกสาวฉันกำลังจะกลับมาพร้อมกับหลานชายที่ฉันคิดถึงมากแกไม่ต้องมาพูดอะไรมากแกรีบเก็บข้าวของและออกไปได้แล้วฉันจะได้เตรียมตัวรับหลานชายสุดที่รักของฉัน
แม่คะ ถึงลูกตองจะเป็นลูกสาวแต่ยังไงเขาก็ยังใช้นามสกุลของบ้านนี้นะคะแม่ทำแบบนี้ใจร้ายเกินไปหรือเปล่าคะ แม่เองก็เคยคลอดลูกเหมือนกันน่ะแม่ก็น่าจะเข้าใจสิคะว่าการอยู่ไฟมันต้องได้รับการพักผ่อนที่ดีไม่อย่างนั้นร่างกายมันจะฟื้นตัวได้ยังไงล่ะคะ แล้วอีกอย่างเนี่ยมันก็ไม่ควรเดินทางไปไหนไกลๆแล้วก็บ่อยๆด้วยนะคะ
แกอย่าใช้การอยู่ไฟมาเป็นข้ออ้างหน่อยเลยแม่ของแกอยู่ที่บ้านฉันต้องครึ่งเดือนแล้วถึงเวลาที่ควรจะกลับบ้านตัวเองได้แล้วบ้านของฉันไม่ใช่มูลนิธินะที่ต้องมาเลี้ยงดูใครขนาดนั้น
พอเถอะค่ะแม่ ตองไม่อยากจะมานั่งเถียงอะไรกับแม่แล้ว ตองขอแค่ให้ร่างกายตองฟื้นตัวมากกว่านี้แล้วก็ให้ลูกตองโตขึ้นกว่านี้หน่อยแล้วตองจะพาลูกกลับไปเองแบบนี้แม่พอใจไหมคะ
ไม่ แกต้องไปเดี๋ยวนี้อีกวันสองวันน่ะน้ำฟ้าก็จะมาถึงแล้วแกก็เป็นแม่คนแล้วนะแกจะมาทำอ่อนแอแบบนี้อีกเหรอแกกลับบ้านไปอ่ะฉันไม่ได้ให้แกเดินไปสักหน่อยฉันให้แกขึ้นรถกลับไป แกกลับไปได้แล้วพร้อมแม่แกด้วย
แม่คะ ตองแต่งงานเข้ามาในบ้านนี้เนี่ย ตองก็เป็นสะใภ้ของแม่เหมือนกันนะคะ แล้วเมื่อสองปีก่อนตอนที่แม่ลื่นล้มในห้องน้ำเนี่ยก็เป็นตองไม่ใช่เหรอคะที่คอยอยู่ดูแลแม่ทั้งวันทั้งคืนที่โรงพยาบาลตลอดอะ แล้วช่วงนั้นเนี่ยพี่น้ำฟ้าเขาก็ไม่มีงานทำตองก็เป็นคนหางานให้เขาทำ สุดท้ายเป็นไงคะไปมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานตองต้องไปขอโทษไปเคลียร์ให้อีกช่วงนั้นที่ตองท้องตองเดินก็ไม่ค่อยไหว แม่ก็หาข้ออ้างไม่มาดูแลตองแถมตอนนี้ก็เหมือนกันตองอยู่ไฟแม่ไม่คิดจะสนใจตองเลยสักนิดจนตองต้องไปขอให้แม่ตองมาช่วยดูแลตอง แต่แม่ก็ยังไปว่าแม่ตองว่าแม่ตองอยู่ฟรีกินฟรีแม่แทนที่แม่จะทำหน้าที่เหมือนแม่ผัวที่ดีของบ้านอื่นเขาอะแต่แม่กลับทำแบบนี้กับตองเหรอคะ แล้วแม่จำได้ไหมคะ ว่าวันแรกที่ตองคลอดลูกแม่เดินหันหลังกลับไปโดยที่ไม่สนใจอะไรเลยเพราะแม่รู้ว่าตองได้ลูกสาวไม่ใช่ลูกชาย แม่คะ ตองรู้นะคะตองเข้าใจว่าแม่ไม่ชอบเด็กผู้หญิง แต่ลูกของตองอ่ะเขาก็เป็นลูกของพี่น็อตเหมือนกันนะคะ แล้วเราสองคนก็รักลูกมากเราอยากให้แม่ยอมรับลูกเราก็ยอมรับเราสองคนด้วย เราไม่ต้องการให้แม่มาสร้างปัญหาให้กับครอบครัวของเราอีกต่อไปค่ะแม่
แม่ แม่ตะกี้จะทำอะไรครับแม่ต้องการให้ครอบครัวผมพังใช่ไหมแม่ถึงจะพอใจอ่ะ ตองเขาเพิ่งคลอดลูกออกมาร่างกายยังอ่อนแออยู่เลยแทนที่แม่จะช่วยดูแลแต่กลับมาไล่เมียผมออกจากบ้านแบบนี้เนี่ยนะแม่ทำแบบนี้ได้ยังไง
ฉันก็ทำเพื่อครอบครัวของเราพี่สาวของแกกลับมาเยี่ยมบ้านห้องมันไม่พอฉันก็ให้ตองกลับบ้านอ่ะทำไมถึงทำเป็นเรื่องใหญ่ด้วย
ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะครับไล่เมียผมออกจากบ้านแล้วยังมีหน้ามาพูดไม่ใช่เรื่องใหญ่อีกเหรอถ้าบ้านมันแคบอะใกล้พี่น้ำฟ้าไปนอนโรงแรมก็ได้ แม่ครับ ตองเขาร่างกายอ่อนแออยู่นะตองเขาเพิ่งคลอดลูกมาทำไมแม่ใจร้ายแบบนี้แม่ของตองไงต้องมาช่วยดูแลเมียผม เราต่างหากที่ต้องขอบคุณเขาด้วยซ้ำแต่แม่ยังมีหน้ามาว่าเขาอีกว่าเขามาเกาะบ้านเราอ่ะ
ฉันไม่ได้ขอให้เขามาสักหน่อยแก่ขนาดนี้แล้วยังจะทำตัวอวดเก่งอีก
แม่ ตองก็ทำเพื่อบ้านเรามาขนาดนี้แม่ไม่เคยเห็นคุณค่าบ้างเหรอ ตั้งแต่ท้องจนคลอดอ่ะแม่ก็ไม่เคยช่วยดูแลอะไรเลย แม่ครับไม่ว่าจะเป็นหลานสาวหรือหลานชายอ่ะยังไงก็เป็นหลานของแม่นะครับทำไมแม่ต้องใจร้ายแบบนี้ด้วย แม่กำลังทำให้ผมลำบากใจนะ
นี่น็อตแกพูดจาเข้าคนนอกแบบนี้เหรอฉันเป็นแม่แกนะแกพูดกับฉันแบบนี้ได้ยังไง
ผมเคารพแม่นะครับแต่แม่ต้องเคารพเมียผมด้วย แม่ครับถ้าแม่ยังทำตัวแบบนี้อยู่อ่ะผมคงต้องขอให้แม่กลับไปอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดแล้วล่ะครับ
นี่น็อต แกจะทรยศฉันเหรอแกคิดว่าแกโตแล้วหรือไงถึงไม่ฟังฉันอีกต่อไป
แม่ครับมันไม่เกี่ยวหรอกนะครับว่าจะโตหรือไม่โตเนี่ยผมแค่ต้องการให้แม่ปฏิบัติกับตองอย่างที่ควรจะเป็น ไม่ใช่ทำกับตองแบบนี้ถ้าแม่ยังทำตัวแบบนี้แล้วแม่ยังไม่สำนึกเนี่ย ผมคงต้องให้แม่กลับไปอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดวันนี้แหละครับ
น็อต นี่แกจะเอาจริงเหรอ
ตอง เดี๋ยวตองพักผ่อนไปก่อนนะเดี๋ยวพี่กลับมา ไปครับแม่ไปกับผมมานี่
การที่เราเป็นคนกลาง เราก็จำเป็นต้องเลือกทำสิ่งที่ถูกต้องเพื่อให้ครอบครัวอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข